ผมตื่นขึ้นมารู้สึกดีใจมาก บ้านยังอยู่ครบ มีหายไปเป็นบางส่วน เราออกทำภารกิจต่อเลยดีกว่า อ้าว มีเท่าไหร่วะเนี่ย บ้อง กี่ลูกวะ ห้าสิบ เอ้ย แปดสิบแปดลูก กระสุนดำไปด้วย โอเค แค่นี้น่าจะพอ เราจะเริ่มจากตรงไหนดีวะ อืม หาเหล็กโยนใส่บ้านก่อน โดนยังวะน่ะ เหมือนยังไม่โดนเลย ไอสัตว์ตกใจหมด หรือว่าโดนแล้ววะ ทำไมสภาพบ้านเป็นอย่างนี้ ของหมดเหรอ ของฟรี กลับไปเอาบันไดก่อนดีกว่า ฟรีว่าบ้าน จะได้ปีนขึ้นไปดูข้างบน ไอ้หมาที่นี่ยังอยู่อีกเหรอ ทั้งหมาทั้งหมีเลย ฮ่าไม่มีบันได เรียนไว้ยังวะ ห้าอันน่าจะพอมั้ง เผื่อไว้เผื่อไว้ เอาไปสิบอันดีกว่า แล้วประตูบ้านกูหายไปไหนสองอันวะเนี่ย บ้านมันดูแปลกๆอะ กูลืมไปแปะไม่ได้ ไงดีวะเนี่ย ถึงปะวะ ไม่น่าถึง เจาะตามประตูเลย ง่ายสุด อ่ะ กูยิงไม่โดนเหรอวะ กระสุนดำดีกว่าเปลือง ตรงนี้จะไอ้ประตูนี่ งั้นเอาบานนี้ จะมีอะไรป่าวะเนี่ย เฮ้ย เจอของดีคนนอน ประตูเต็มไปหมดเลย คนดำจะหมดแล้ว ยิงไม่ได้แน่ ไอ้เคียห้องเปล่า คาโก้สองลูก เฮ้ย มีป้อม เหลือสองบาน อ้าวเจอบิวเลย อุ้ย ของอย่างเยอะ เหมือนทางขึ้นอย่างนั้นไม่รู้ เอาไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมของในบิวมันเยอะจังวะ แค่นี้ก็เป็นบ้านของเราแล้ว มันสร้างบ้านแปลกๆอะ ทางขึ้นแน่เลยเนี่ย เจอกระสุนดำหมด คนนอนอีกอะ ไปทางไหนก็เจอแต่ห้องว่ะ จะมีคนมาแจมไหมเนี่ย อู้เหล็กอย่างเยอะกำลังขาดเหล็กพอดี ไปเปิดป้อมไว้ดีกว่าเผื่อมีคนขี่เครื่องบินมา เฮ้ย มี night vision อะ ของมันก็งั้นๆอะ แต่ของทำอุปกรณ์อย่างเยอะเลย นี่น่าจะทางขึ้นไปข้างบน บ้านมันก็ยังไม่โดนทำไมสภาพมันแปลกๆ ใส่ไว้ดีกว่า ไปย้ายของ กล่องข้างบนไม่มีอะไร อะไรไม่เอารีทิ้งไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม้เยอะดี ทำไมบ้านมันมีแต่สไนวะเนี่ย เอาไปครับบ้องนี่เป็นร้อยลูกเลย บ้านกำลังต้องการเหล็กพอดีเลย เหล็กในบ้านหมดเกลี้ยงเลย ไหนก็ได้มาแล้วคาประตูเลยคาเลยดีกว่า กล่องเต็มอีกอะ ไอหมูนี่ไม่ไปสักทีวะนะอ๋อติดบั๊ก ทับโฮมแล้วก็ได้ เสียงอะไรวะ กล่องกูไม่พอเก็บของแล้วเนี่ย ไป ลุยกันต่อ วันนี้เราจะมุ่งขึ้นเหนือแล้วกัน